สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ BNM Brief กับผมธนงขันทองครับ Tencent Holding บริษัทคอมพิวเตอร์ยักษ์ใหญ่ของจีนนะครับประกาศที่จะจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นนะครับในรูปหุ้นของบริษัท JD.com นะครับซึ่งเป็นหนึ่งใน บริษัทอีคอมเมิร์ซชั้นนำของจีนนะครับโดย Dividend หรือว่าเงินปันผลที่จะจ่ายนะครับมีมูลค่าทั้งหมด 16,400 ล้านเหรียญนะครับโดย Tencent Holding นะครับจะออกหุ้น Class A นะครับซึ่งจะเป็น กาหุ้นที่เป็นตัวแทนของหุ้นของ JD.com นะครับให้กับผู้ถือหุ้น ซึ่งก็จะทำให้สัดส่วนการถือครองของ Tencent Holding นะครับใน JD.com ลดลงจาก 17%เหลือ 2.3%ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับว่าการปรับโครงสร้างในครั้งนี้นะครับของ Tencent Holding จะรวมถึงบริษัทลูกอื่น ๆ หรือไม่นะครับ JD.com list ทั้งอยู่ในตลาดหุ้น NASDAQ ของสหรัฐรวมทั้งในตลาดหุ้นฮ่องกงด้วยนะครับ โดยราคาปิดนะครับลดลงในวันอังคาร ในวันที่ 23 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับปิดเหลือ 279 เหรียญฮ่องกงนะครับส่วนหุ้นของ Tencent Holding ขึ้นนะครับ 4%กว่าครับ ติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์คนทุนบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงฟันไม่ว่า Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง BF Mobile Application และอย่าลืมกด subscribe YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ